ซื้อเที่ยเดียวได้ให้โอนประมาณ8คน8เทื่อ
แฉกลโกงแม่ฮักลวงโลกนะครับพ่ออชิตะออกมาแฉเพิ่มเติมเมื่อเช้านี้นะออกมาไลฟ์สดเกือบชั่วโมง ว่ามีกลโกงอย่างไรอันนี้เป็น ข้อคิดที่ดีลุงเลยมาเล่าต่อมันเป็นอะไรที่ทำให้ พ่อพ่อแม่แม่ FC ที่รักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะได้เข้าใจกลโกงของพวกไม่หวังดีพวก เข้ามาหาผลประโยชน์กับตัวน้องอุ๋งอิ๋งหรือเข้ามาหาผลประโยชน์กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือนักร้องคนอื่นๆในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง พออาชิตะเลยออกมาแฉกลโกงนะครับลุงสรุปออกมาได้ประมาณ 6-7 ข้อนะ ฟังดูนะครับฟังดูข้อแรกกลโกงของ แม่ฮักลวงโลกข้อแรกก็คือเข้ามาตีสนิทแล้วเปย์ทุกอย่างให้กับนักร้องคนนั้น ตอนเข้ามาใหม่ๆนะครับเข้ามาตีสนิทเลยทั้งสองคนเลยนะครับ เข้ามาตีสนิทกับ ลูกสาวใกล้ชิดเอาของรางวัลมาให้เป็น FC ดูทุกสนามในกรุงเทพ สนามต่างจังหวัดก็บินไปด้วยบินไปดูด้วยนะพอตีสนิทนี่คือคนโกงตีสนิทได้ที่นะครับก็เริ่ม จัดทำเสื้อน้องที่ไม่มีรูปน้องจัดทำเสื้อนะครับ ก็ประกาศให้ใครสั่งซื้อเสื้อมาพ่อพ่อแม่แม่ FC ยุคนั้นที่รักลูกสาวอยากได้เสื้อเพราะไม่เคยมีเสื้อมาก่อน ก็สั่งซื้อกันอุตลุดเลย ผลปรากฏว่าตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ได้เสื้อไม่ถึง50คน ที่เหลือแป๊ก ไม่ได้เสื้อนะครับ นี่คือกลโกงที่หนึ่ง ทำหลอกให้รักแล้วบอกว่าซุปตาอยากได้อะไร แล้วเอาความรักของพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่มีอยู่อะ เอาไปขาย เป็นเสื้อนะรอบแรกเป็นแบบนั้น รอบที่สองกลโกงถัดมาเมื่อรักแล้วเข้าได้ใกล้ชิดกับน้อง เข้าไปอยู่ในเต็นท์ตอนสมัยแรกๆเลยนะมีคนหนึ่งที่เข้าไปอยู่ในเต็นท์นะชื่อจอจานนะพ่ออาชิตะ พูดชื่อจริงไปแล้วในคลิปที่แล้วเนี่ยชัดๆเลย อีกคนหนึ่งเป็นแม่ฮักหน้าสวยนะครับ ก็ อยู่ใน เซตเดียวกันที่เข้ามารุ่นแรกๆ แต่ แม่ฮักที่ชื่อจอจานเนี่ยก็เข้ามาตีสนิทก็ทำเป็น VVIP น้องอยากได้อะไรก็จะซื้อให้อยากไปอยู่เมืองนอกไม่ต้องทำงานจะจ่ายเงินโน่นนี่นั่นให้อย่างดีเลย สร้าง power ให้กับตัวเองสร้าง power ให้คนที่รักน้องโอ้คนนี้แม่ฮักโคตรรวย รวยมากอะไรเงี้ย แต่ข้อเท็จจริงก็คือ ไปประกาศในกลุ่มบ้านฮักของตัวเองให้ว่าใครจะเอา เขาเรียกเอาเงินมอบมาลัยให้น้องให้โอนผ่านตัวเอง ตัวเองก็เปิดบัญชีม้าบัญชีหนึ่งเขาเรียกสมัยนี้ต้องพูดบัญชีม้านะเปิดบัญชีม้าให้เป็นคนรับเงินแล้วก็สั่งให้บัญชีม้านะโอนไปตรงโน้นตรงนี้ นี่ กลโกงของ แม่ฮักจอมลวงโลกนะครับ พออชิตะมาเผยนี่เฉพาะเรื่องสองเรื่องนะเรื่องแรกคือเรื่อง ความใกล้ชิดมอบสิ่งของทำเสื้อเรื่องที่สอง เป็นตัวแทนมอบมาลัยให้น้อง นะ จนป่านนี้มาลัยบางพวงยังไม่ได้เลย <laughs> พ่ออชิตะบอกนะครับ ป่านนี้เรามาลัยบางพวงยังไม่ได้ กลโกงข้อที่สาม ที่ แม่ฮักลวงโลกคนนี้ใช้ ก็คือโอ้ยน้องอยากได้รถไฟฟ้านะครับจัดรถไฟฟ้ามาให้แต่โทษทีซื้อรถไฟฟ้าคันเดียวแต่พ่อฮักแม่ฮักต่างๆที่รักน้องจริงๆโอนตังมาให้คนนี้ 7-8 ครั้งอะซื้อรถครั้งเดียว เห็นกลโกงไหมครับ ก็จะได้เป็นการ เตือนใจหรือให้พ่อฮักแม่ฮักที่รักลูกสาวจริงๆนะครับ ได้ระมัดระวังไว้ว่าอย่าไป อะไรแบบนั้นเรารักเราก็ดีลตรงกับแม่หน่อยเลย แม่หน่อยเลยเจ๋งสุดนะไม่ต้องผ่านใครอย่างลุงนี่ลุงนะครับลุงโอนมาลัยให้น้องทุกเดือน ลุงจะโอนบัญชีแม่หน่อยแล้วก็ทักไปที่แชทส่วนตัวแม่หน่อยแล้วไม่ได้คุยเรื่องอื่นไม่มีคุยแม่หน่อยโน่นไม่มี เอาแม่หน่อยครับมาลัยลูกนะ รายได้จากช่อง YouTube แค่นั้นจบแล้วก็1 เดือนทัก1 ครั้งคุยกัน1 ครั้งตอนส่งยอดมาลัยให้อย่างอื่นก็ไม่ได้ทักก็ไม่ขอพิเศษโน่นมาใกล้ชิดไม่มีเลยนะครับไปดูลูกสาวหน้าวงก็เจอลูกก็เหมือน FC ทั่วไป นะไปถ่ายอยู่ข้างล่างไป ลูกสาวหวัดดีให้ลูกสาวเซ็นชื่อเหมือน FC ทั่วไปเลยไม่เคยทำตัววิเศษวิโสอันนี้คือลุงแต่แม่ฮักที่คนที่ไม่หวังดีกลโกงจะเป็นแบบนี้หรือคนที่ฮักน้องอิงแบบด้วยหัวจิตหัวใจจะไม่เป็นแบบ ที่ลุงว่าคือจะไม่มีกลโกงจะใส่ซื่อแล้วก็จะทักแล้วก็จะให้ แล้วก็จะโอนให้เฉพาะช่องที่ตัวเองเชื่อใจจริงๆอย่างเช่นพ่อกันชัยอย่างเงี้ยเชื่อใจได้อย่างเช่นพ่อยุทธอย่างเงี้ยได้ ธนดลอย่างเงี้ยได้อันนี้คือช่องที่เห็นชัดๆนะเสียนนท์ที่โอนแล้วก็มั่นใจ นะส่วนอันอื่นๆถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ดิวไม่หน่อยถ้าให้ปิดจบง่าย แล้วก็เคลียร์ที่สุดก็คือแม่หน่อยบัญชีแม่หน่อยอยากรู้ทักมาถามลุงได้ลุงมีนะครับหรือไปดูช่องอื่นๆตามบ้านฮักก็มี อันนี้แน่นอนที่สุดแล้วเราจะไม่ถูก มิจฉาชีพหรือ แม่ฮักจอมลวงโลกโกงนะครับ โกง เอาออกมาเตือนออกมาบอกออกมาเล่าสำหรับ FC รุ่นใหม่ๆนะลุงเข้ามารุ่นแรกๆเลยเห็นเลยพอพูดอย่างนี้อ๋อคนนี้อ๋ออ๋อถึงบางอ้อนะครับ แม่กลโกง ข้อที่5ที่แม่ฮักคนนี้ใช้ คือ จะหลอกว่าจะไปซื้อของโน่นนี่นั่นอย่างเช่น iPad ก็ซื้อให้เครื่องนึงแต่บอกโอ้โหไปบอกคนอีกเป็น10 10คนว่าจะซื้อ iPad ให้น้อง คนที่เสียตังค่า iPad เป็น10 10คนนะแต่เขาซื้อแค่เครื่องเดียวเห็นไหม นี่แหละ มันเป็นกลโกงที่แยบยลมากจนปัจจุบันเนี่ย ถึงกับปิด ต่อนะเป็นส่วนบุคคลเข้าดูหน้าโปรไฟล์ไม่ได้แล้วก่อนที่จะปิดเนี่ยลุงเข้าไปดูแล้วอ๋อ หน้าโปรไฟล์เป็นแบบนี้อ๋ออ๋ออ๋อพอเห็นก็ถึงบางอ้อเลยส่วนอีกคนนึงหอมอก็ เฟซไม่ได้เคลื่อนไหวมาเป็นปีแล้วนะครับเกือบปีแล้วตั้งแต่ปีใหม่เนาะปีใหม่เคลื่อนไหวหน่อยเดียวแล้วก็หายไปเลยก็ไม่มีเลย นี่แหละครับ พลังบุญบารมีของอีหลาคนไม่ดีก็จะกระเด็นออกไปแล้วก็จะมีองครักษ์พิทักษ์อีหลาเยอะแยะมากมายเลย ลุงมาเล่าเพื่อเตือนไม่ได้อยากได้ยอดวิวมาเพื่อเตือนพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ เพิ่งเข้ามาใหม่หรือยังไม่มีประสบการณ์นะครับถ้าจะทำอะไรจะซื้ออะไรก็ ดิวกับแม่หน่อยดิวกับบ่าวโทนนะเนี่ยดิวได้ดิวอย่างนั้นดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับไม่ต้องไปผ่านตรงอื่นมากนักนะครับส่วนเสื้อตามบ้านฮักต่างๆก็แล้วแต่เราจะพิจารณาเอาว่า เรามีความเชื่อมั่นศรัทธาขนาดไหนนะแต่ ดิวกับบ่าวโทนดิวกับครอบครัวน้องอิงดีที่สุดดีที่สุดเรารักลูกก็เป็นแบบนี้ฝากไว้ สุดท้าย กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด แจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่ วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของน้องมาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านลุงหน่อยนะชื่อร้านบ้านทุ่งคาเฟ่ อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญบอกว่าเป็น FC น้องอิงมีส่วนลดให้คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย